สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงหนุ่มลุยสวนครับผมวันนี้ก็พามาดูกอผักบุ้งครับผม อันนี้ปลูกเองกับมือครับผมผักบุ้งฮะที่อยู่ ริมคลองชายคลองบ้านนะครับ ไอ้ที่ท่านเห็นศาลานั่นก็คือ <laughs> บ้านผมครับผม นี่ก็คือเป็นการปลูก โดยธรรมชาติเนี่ยฮะ มันจะขึ้นไปแล้วก็ แผ่ยอดออกมาให้เห็นให้เราเก็บได้ด้วย ก็ ไม่มีอะไรฮะก็คือ กินผักบุ้งครับมีประโยชน์แล้วก็ เราก็จะผมมีนี่ด้วยไอ้ ต้นสโหนมันจะขึ้นริมคลองด้วยครับ นี่ก็คือผักบุ้ง ฮะวิธีการทำก็ปลูกริมคลองครับ ครับผม นี่ก็คือศาลาที่บ้านครับผม ฮะ นี่เราผมพายเรือไปด้วย แล้วก็ present ไปด้วยครับผม ฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็หมดเวลาของลุงหนุ่มลุยสวนแล้วนะครับครับสวัสดีครับผม